มา ซีรีส์จะ on แล้วสักหน่อยนะ ชวนเลยไม่ดู
เหรอหิวข้าวเหรอ
อ้าวสวัสดีครับ โอ้โหสุด
หิวข้าวเหรอหิวข้าวเหรอ
ๆโอ้โห พอดีผมเพิ่งสั่งข้าวไปอ่ะผมรอข้าวมาอยู่ตอนนี้คือหิวมาก
อื ม
แต่คือวันนี้ยังแทบกินไม่ค่อยได้เลยเพราะว่ายังเจ็บอยู่ฮะ
คุณ ข้าวคุณสู้ข้าวบ้านผมไม่ได้เลย
อ๋อผมรู้อยู่แล้วว่าโอ้โห จัดเต็มอ่ะ ก็คือมาปาร์ตี้กับพ่อแม่รอดูซีรีส์เลยใช่ไหม
เปล่าไหมนานๆทีจะได้กลับมากินข้าวบ้าน
นานๆทีอ่ะ อ่าอืม
ก็เลย กลับมาครับ
อืม
จัดทุกที่เลย
ผมยังยิ้มไม่ค่อยได้เลยตอนเนี้ย
กินไม่ค่อยได้แต่เมื่อวานพูดชัดเลยเนาะ
ก็พูดได้อยู่วันนี้มันเจ็บกว่าเมื่อวานนะคือมันไม่ได้ปวดอะแต่มันเจ็บแผลเฉยๆตอนเนี้ย
ใช่มันจะมาเจ็บวัน
เออ เจ็บแผลเฉย
หลังจากนั้นอ่ะเพราะว่าเมื่อวานมันยังมียาชาคงเหลืออยู่
อืม ใช่ใช่ ผมก็รอเนี่ยกลับมาจากญี่ปุ่นนะเนี่ย18ผมเอาอีกข้างหนึงออกเลย
อือฮึ โอ้โหแล้วไปญี่ปุ่นอย่างทรมานคราวนี้จะได้กินข้าวกินอะไรอร่อย
ลุย ไม่เป็นไรหรอก ผมคิดแล้ว อืม เอาล่ะซีรีส์ใกล้
ๆโอ้โหเหี้ยคนดู 40,000 เลยเหรอ
on แล้ว เอาเอาละอ๋อโอ้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม ตอนนี้ VR ใกล้
ครับ
on แล้วนะฮะ
ใช่อะไรนะอีก25 นาทีใช่ไหม VR EP 1
5 นาทีใช่
เอ้ย EP 1 EP 15
15
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คิดเดียว
อืม
แล้วคุณวันนี้คุณทำอะไรเนี่ยวันนี้ผมคุณไปทำงานมาเป็นไงบ้างโอเคปะ
เฮ้ยโอเคเลยก็ เสร็จหมดแล้วเรียบร้อย
ผมเกือบหลุดพูดแล้วนะเมื่อกี้นะเกือบหลุดพูดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกลัวหาว่า spoil ก็เลย
มึง ถ้ามึงพูดกูฆ่ามึงแน่อันเนี้ย
ไม่ได้อ่ะพูดไม่ได้อ่ะเพราะเดี๋ยวพูดพูดแน่เดี๋ยวซวยเลย
ไม่วันนี้เป็นวันดีวันนี้เสร็จโปรเจกต์ลับอีกหนึ่งโปรเจกต์
อืม
ไอ้เหี้ยโปรเจกต์ลับเยอะเหลือเกิน เยอะมาก อยากพูดมาก เลยพูดก็พูดไม่ได้อีกเดี๋ยวโดนฟ้องอีก
ก็ใกล้แล้วนี่รอก่อน
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใกล้อันนี้ไม่ใกล้อันนี้ของนู่นเลยอันนี้ของ
อ๋อนี่ไม่ใกล้ นี่ไม่ใกล้อ่ะ
อันนี้ของปี2025เลย
อันนี้อ๋อในของอีกอันหนึ่ง
อืม
อืม
อันนี้ของ2025แล้ว นู่นเลย
อืม
อีกงานอีกงาน พูดไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้องไม่เอา ยังไม่อยากเสียตังค์
อืม
แล้วยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
ก็คือตอนเนี้ยคือผมแค่แบบว่าคิดว่ามันใกล้จบแล้วไงผมก็เลยกดไลฟ์สักหน่อยแล้วก็ลองชวนคุณมาไลฟ์นั่นแหละ
อ่า อ๋อ
เออเราเหลืออีกสองตอนสุดท้ายแล้วนะฮะทุกคน
ใช่ครับก็ตอนนี้ EP 15แล้วนะครับอาทิตย์หน้า ต้องอย่าใช้คำว่าสองตอนสุดท้ายอาทิตย์เนี้ยคืออาทิตย์สุดท้ายแล้ว
ใช่เพราะอาทิตย์หน้า
จากวันพุธนี้จนถึงวันพุธหน้าเราจะไม่เจอภูมิพีมกันแล้วนะ
ใช่ อ่ะจะคิดถึงกันไหมฮะทุกคน
อืมอันนี้ถามใครนะ
อ้าวถามคุณก็ได้ขอบคุณคิดถึงผมไหมล่ะนี่เป็นไงล่ะ
อืมเอ้าแปลกๆนะ
<laughs>
แปลกๆนะอันนี้แปลกๆนะ
อืม
แต่ว่าเป็นไงรู้สึกเป็นไงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดีทุกคนให้กระแสตอบรับดีมากมีคนถามว่า
เจอ เออ
EP 15จะมีน้ำตาไหมคะบอกเลยไม่มีครับ นี่บอกเลยจบ
เออ
แต่สิ่งนี้ผม spoil แล้วแล้วกันไหนๆก็เหลือสองตอนสุดท้ายแล้ว
ผมว่าน้ำตาของเราสองคนมันมีความหมายไม่เหมือนกันนะ
อืม เป็นไงไอ้มาร์คบอกหวานเจี๊ยบเป็นไงได้ปะ
เอาไม่เผื่อที่ให้เศร้าเลยเหรอ ก็อยากแกล้งคนดูเยอะดิ
อืม คนดูเขาอยากดูแบบ feel good เนาะไม่มีใครอยากดูดราม่าหรอกใช่ไหม
เนี่ยมึงก็ไปแกล้งคนดูอีก
อืม
เนี่ยแล้วเขาก็คาดเดี๋ยวเขาก็คาดหวังว่ามันจะ happy มันจะ happy แล้วพอมันผมขึ้นมาเดี๋ยวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็โดนอีก
อ่ะแล้วคุณไหนนะถ้าเกิดพูดถึง EP 15นี่คุณพอจำได้ไหม ว่ามัน feel ไหน
EP 15เหรอจำได้สิจำได้ว่า พาภูมิไปหาพ่อแม่
เอ
นี่
อ
แบบ
ผมจำได้ว่าตัวอย่างนี้คือฉ่ำเลยนะ
เปิดตัวเต็มตัว อะไรนะ
ตัวอย่าง นี้คือฉ่ำเลย
ชำชะดำชำชำชะดำชำชำ
ว่าแล้ว ไม่
เอา
แต่ฉ่ำจริงผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
มึงว่า มึงไม่ได้ชงมาเหรอ
ไม่ได้ชงไป กูคิดอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยฉ่ำอยู่อะไรฉ่ำไม่รู้
อืมรอดู
ให้คนดูก็ดูเอา
แล้วกันนะครับคืนนี้
วีนฉ่ำไง ยีมว่าอาจจะวีนฉ่ำก็ได้
อืม
หรือไม่ก็อะไรฉ่ำดี
ทำชะดำฉ่ำฉ่ำ เฮ้ยเขินจังเลยว่าแก้มมันบวมนิดหนึ่งนะเนี่ย
มันไม่เห็นเว้ย มันโอเค
อืม ไหนดูได้คอมเมนต์ เรื่องนี้ feel good ใช่ครับเรื่องนี้ feel good ฮะ คุณเรียก
ไหนมีใครมีคำถามเกี่ยวกับ EP 15นะ
อืม
ลองโยนมาหน่อยดิ เนี่ยพวก ผมรอตอบอยู่เนี่ยถือว่าระหว่างที่เรารอ สองทุ่มครึ่ง ไปด้วยกันเนี่ย
อืม
ไหนไหน มาสิมา มีใครมีคำถามอะไรก็โยนมาสิ
ย้อนมาโลด
โยนมาโยนมา เนี่ยเดี๋ยวกินให้ปอนดูอ่ะ
โอ้โหผมหิวมากเลยอะคือแบบคืออ่ะระหว่างรอคำถามนะเอาอีกแล้ว EP 15ขมมากไหมครับครูวินตอบซิพี่อูถามมา
เคยกินมะระปะ
อืม
ผมว่าพอครับมะระ นี่ มีคนเขียนมาว่าภูวินโฟร์อะผมพอไหมอ่ะนั่นนะ
ไอ้นะไหนดูดิใครพิมพ์อะไรมา
เนี่ยคนเขียนว่าภูวินโฟร์อะ
ภูวินโฟร์
ผมพอไหมตรงนั้น
ภูวินโฟร์ต้องพักนะฮะ นี่พูดโดยผมเลยในไลฟ์ตรงนี้เลยว่าพักนะฮะ
อาการออกเหมือนกันนะมึง
ไม่ บอกเฉยๆไงว่าภูวินโฟร์ต้องพักนะฮะ
อ๋ อ
เออ
ออกเฉยๆ นี่สนใจกินปะ
โอ้ชิมหิวมาก คืออ่ะ2
รู้
วันที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบหิวมากแล้วคือตอนกลางคืนคือนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าหิวแต่สุดท้ายก็คือต้องอดทนไปก่อน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันก็เหมือนเป็นการที่เราแบบได้คุมน้ำหนักไปด้วยอ่ะถือว่าโชคดีไปในตัวแล้วกัน
ผมมีทางออกให้คุณ
ยังไงฮะ
เดี๋ยวผมไปหยิบมาแป๊บ เพราะผม ว่ามันจะเป็นธุรกิจของคุณด้วย
เอาละ ภูวินปอนเหรอฮะ ไม่ได้ดิ มันจะผิดนะ
ทางออกของคุณนะครับ
อะไร ครับ
คุณปูม
ครับ
อกไก่ปั่น
โอ้อกไก่ปั่นเนาะมันไม่อร่อยอะดิคุณ
มัน อิ่มเว้ย แล้วมันเป็นของเหลวดังนั้นมึงกินได้เว้ย
มัน งั้ นเดี๋ยวก็ต้องลองดูแล้วกันเพราะตอนนี้กินแค่โจ๊กอะโจ๊กข้าวต้มปลาหรือกินแค่ปลาย่างเงี้ยกินได้แต่คือแบบโอ้โหกับกินไอติมมากินได้อะไอติมนี่คือกินแล้วพอช่วยชีวิตได้ว่ามันมีรสชาติ
คุณกิน ไอติมโอ้โห แล้วเอาอะไรมาลดน้ำหนักก่อน
ไม่อย่างน้อยมันเป็นน้ำตาลเนี่ยบางทีเราคนเราถ้าขาดน้ำตาลมันอารมณ์ไม่ดีนะ
อ๋อชีวิตมันต้องหวาน
อืมใช่ คิว
แล้วติดหวานเหมือนกันนะเรา
เออ ปกติ
ปกติ
มีคนถามคิวเตอร์อะไรเนี่ย คิวเตอร์ อะไรวะหายไปไหนแล้ววะ คิวเตอร์เริ่มหวานโอ้คิวเตอร์เขาหวานตั้งนานแล้วครับ
คิวเต้ยทำไม เออจริงคิวเต้ยเขาหวานไม่สนใจใครอยู่แล้ว
ส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะแทนฟ้านี่เขาก็หวานตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะอย่าไปเชื่อพี่อู๋เยอะนะครับที่บอกว่าขมนะไม่มีหรอก
อืมจริงอย่าไปเชื่อพี่อู๋เยอะเลย
ส่วนเชนปันก็ รอดูนะครับนะ
เชื่อในคู่ตัวเองดีกว่านี่
อืม ใช่
อันนี้สั่งอะไรมากินเนี่ย
สั่งโจ๊กครับโจ๊กหมูสับ
สั่งโจ๊กโอ้โหชีวิตยังเศร้าเลย
สั่งมาประมาณ3ถุงเพราะว่า ผมสั่งมา3ถุงเลย เพราะถุงเดียวไม่อิ่มแน่นอน2ถุงก็คิดว่าไม่น่าอิ่มก็เลยสั่งมา3เลย
เนี่ยพี่อู๋บอกว่าผม
หมายถึงอะไรของผมฮะพี่
มะระ มะระก็ขมดีนะ
อ่า
อืม
มะละมันขมอยู่แล้วเพราะอยากให้เธอหันมาละเราหน่อยฮะ
แห่ คือกูหล่อแห่ให้นะ เฮ้ยเขาตามบอกว่า
คือนี่ก็รู้แล้วเพราะว่าคือเอาจริงๆเวลาเล่นมุกแล้วมันดูแห้งอ่ะเพราะเสียงผมอ่ะมันต่ำเว้ยมันเลยดูแห้งพอพี่อู๋เล่นทีไรพี่อู๋มันไม่เคยดูแห้งเลย
เขาตามบอกว่าน่ารักอ่ะ อืม
อืมใช่ไหมเต้ยน่ารักอ่ะ
อืม สตังเขียนมาว่าน่ารักอะมึงหมายถึงใครเหรอกูหรือว่าปอน
อืม
เอาดีๆนะตัง เอาดีๆเอาดี
หมอตัวผู้หญิง กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่
ๆพี่
น่ารักคือ
อูบอกว่าหยุดดิแห้งหรอก
เฮ้ย พี่ออฟพี่ออฟมาว่ะ คิดถึงพี่ออฟจังเลย
ออฟไหนแบ็คออฟหรือออฟจุม
ออฟจุมพล
จริงเหรอพี่ออฟมาเหรอ
นี่พี่ออฟมาเขียนว่าน่ารักคือ
ทำไมไม่เห็นเนาะ
มันถูกดันขึ้นไปแล้ว
น่ารักคือนี่หมายถึงใครเหรือพี่ ผมใช่ไหมผมอะ
อืม อืม เดี๋ยว
อันนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ
นี่ก็อีก
เหมือนไอ้
มันอะไรครับ
หมักแบงของมันเรียกว่าอะไรนะหมักบัง
มักบังเหรอ่ะ
ของพวกเกาหลีอะ
อืม
แบบ มานั่งดูผมกินข้าว
อืม เสียดายข้าวผมยังไม่ถึงผมจะได้โชว์กินข้าวซะหน่อย อีกประมาณเนี่ยเกือบ10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวข้าวน่าจะถึง
ของมึงอย่าเรียกว่ากินข้าว อม
ผมโชว์ไงโชว์ไงเนี่ย
แล้วกลืน
ทีละนิดทีละนิดต้องกินครั้งนี้
อีกการหนึ่งที่จะแนะนำมาให้เอาน้ำเกลือใช่ป่ะ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บ กินข้าวเสร็จแล้ว
อืม
กรองน้ำเกลือ เข้ามาในปากใช่ป่ะ
อืม
อมไว้แล้วก็บ้วนปากแบบเบาๆอ่ะ
อ่าใช่ตอนนี้ต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน
มันจะช่วยเสพ ข้างในออกมา
อืม อืมอืม
ก็เยอะเลย
ได้ แต่แสบจัดอ่ะ
แต่มันก็ใกล้หายแล้วนี่
ใช่ก็หาย
โอ้ไม่เป็น
ละ
ไรแล้วน้องภูมิเจ็บนิดเดียวนะ
โอ้ คือมันมีคนในเขียนในทวิตว่าเออเนี่ยมันเจ็บมากเลยมันเจ็บที่สุดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะแต่คืออ่ะเราไม่ชอบความรู้สึกตอนทำหรอกแต่ว่า มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะเออมันแต่มันก็เจ็บ
รู้ไหมทำไมเจ็บ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะหมอปีไม่ได้ทำให้
อืม หมออะไรนะ
อ่ะถ้าปีเป็นคนทำฟันให้มึงมึงก็ไม่เจ็บไงนะถูกปะ
หมอปี หมอปีเหรอ
เออ ปีปัท
โหย้อนวันวัน
วีอ่ะจำได้ป่ะ
โอ้โหนี่ ก็ต้องข้ามไป multiverse ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ กูก็ไปเรื่องของกูเหมือนกันนะ
ย้อนวันวัน
ก็หมอปีไง เนี่ยคนดูเขายังจำได้เลย
จำได้ผมไม่เคยลืมอยู่แล้วไม่เคยลืมอยู่แล้วหมอปีน่ะเออ
อืม แต่ต้องถามคนดูมากกว่าว่าคนดูจำได้หรือเปล่า
มีใครเคยดูปลาบนฟ้าไหมฮะ
นี่ไง ถึง ระหว่างหนึ่งอาทิตย์เนี่ยถ้าใครคิดถึงภูมิพีมระหว่างรอดู VR
อืม
ก็แวะไปดูหมอปีก็ได้หรือไม่ก็แวะไปดูหนึ่งเดียวก็ได้
อืม
เนาะ
พี่อู๋บอกว่าเอาหมอเชนก่อนไหมครับถ้าเป็นหมอเชนนี่ผมว่าผมคงทำไม่เสร็จนะฮะ
หมอเชนน่าจะตาย
<laughs>
ถ้า หมอเชนทีนี่น่าจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
อืม อ่ะอะไรไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากซีรีส์ VR คืนนี้หน่อยแล้วกันนะว่าสนุกแน่นอนนะครับ
ครับผมก็ อีก15นาทีไม่ถึง15นาทีด้วย อีก 13นาทีเองนะครับก็จะออนกันแล้วนะครับผมก็ฝากซีรีส์
ใช่
VR ด้วยนะยังไงสิภูมิ
ครับผมก็นี่นะเวลา 20:30 นะครับผมทาง GMM 25นะครับผมเปิดรอไว้ได้เลยนะครับผมใกล้แล้วแล้วก็ใครที่ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ใครที่ยังไม่ถึงบ้านก็สามารถดูได้ทาง iQIYI นะครับผม 20:30
แต่สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็รอดูกันอยู่ที่บ้าน
ใช่แล้ว อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไหนๆก็มีคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะอาจจะมีคนที่เพิ่งรู้จักเรานะครับผมก็กลับไปดูปลาบนฟ้าได้นะครับผมหรือไม่ก็เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวก็ได้นะครับผมนะ
ใช่ เนี่ยไหนๆ
อืม
EP 15แล้วก็1,500,000ไปเลยไป
นะขอสักหน่อยแล้วกันนะ1,500,000
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อืม ไม่อยากให้จบเหมือนกันฮะ
จริงแต่ว่า ถ้าไม่อยากให้จบก็ต้องถ่ายต่อ
เออแต่ซึ่งไม่มีเวลาถ่ายแล้ว ตอนนี้
ไม่อยากแล้ว
ไปข้าวผมมาแล้วเดี๋ยวผมลงไปเอาข้าวแล้วเดี๋ยวเรารอดูซีรีส์ดีกว่า
ได้เดี๋ยวผมนั่งกินข้าวรอดูซีรีส์แล้วกันนะ ไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ได้เลย ครับเจอกันครับ